วันนี้เราจะมาแนะนำโซนใหม่ของโรงแรมแชงกรี-ล่า แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะพาไปดูในส่วนที่เป็น iconic ของที่นี่ โซนนี้เขาจะให้ mood ที่ดูมีความเป็นไทยและยังอยู่ติดชิดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้เหมาะสำหรับการจัดพิธีหมั้น งานพิธีสงฆ์ การตั้งขบวนขันหมาก จุดรับตัวเจ้าสาว ด้วยความที่เขาแบ่งห้องเป็นโซนต่างๆทำให้เราสามารถจัดงานพิธีได้ง่ายมากๆ และแล้วก็ถึงเวลาไปดูในส่วนของโซนใหม่ที่อยู่ฝั่งกรุงเทพวิงกัน เขามีทั้งพื้นที่ outdoor และ indoor ที่สามารถมองเห็นกันได้ ซึ่ง mood ของโซนนี้ให้อารมณ์ที่มีความคลาสสิกหรูหราอบอุ่นและเป็นกันเอง ที่นี่จะเหมาะกับบ่าวสาวที่อยากให้งานแต่งดูพรีเมียม แต่ไม่อยากให้แขกรู้สึกเกร็งหรือทางการมากจนเกินไป เพราะบรรยากาศโดยรอบมีความร่มรื่นจากสวนและวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้เวลาจัดงานได้ feel เหมือนอยู่ในรีสอร์ทกลางเมืองเลยค่ะบ่าวสาวคู่ไหนที่มี plan จะจัดงานแต่งโรงแรมแชงกรี-ล่าก็ถือเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ต้องอยู่ใน list เลยค่ะ